ครับพบกับบิ้กแหยมอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็นำเคล็ดลับนะครับ เกี่ยวกับการ เอ่อ กินปลาแบบไร้ก้างนะโดยเฉพาะปลาตะเพียนปลาตะโกนะครับ เป็นปลาที่ มีก้างเยอะนะครับ เราก็มีเคล็ดลับในการบั้งนะครับท่าน นี่นะครับบั้ง บั้งแบบทีๆเลยนะครับ แล้วก็แดดเดียวนะครับ รับรองกินได้ทั้งกระดูกแน่นอนนะครับ นี่ ปลาตะโกกนะครับ ช่วงนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าทอดนะครับ หรือทำอะไรนะครับกระดูกจะเยอะก้างจะเยอะ เรามาบั้งทีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปทอดดูนะครับว่า มันจะน่ากินขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ปลาตะโกนะครับ เป็นปลาเดียวกันกับตะเพียนนะครับก้างมากวันนี้ เรา ซอยทีๆนะครับ แล้วก็ทอดนะครับ แบบนี้รับรองนะครับ กินได้ทั้งก้างแน่นอนนี่คือเคล็ดลับนะครับ การกินปลา ที่มีก้างเยอะนะครับ เราต้องบั้งทีๆนะครับ แล้วก็นำไปทอด นี่ตัวนี้ก็ปลาตะโกนะครับก้างเยอะมาก นี่นะครับ บั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ทอด รับรองกินได้ทั้งก้างแน่นอนครับ ไม่ติดคอ อืม เดี๋ยวไปทานด้วยกันครับ วันนี้ก็นำเคล็ดลับนะครับ เกี่ยวกับการกิน ปลานะครับ ไม่ต้อง เอ่อ กังวลนะครับ เรื่องเอ่อก้างติดคอนะครับ ก็นำสูตรของใจเอ่อบิ้กแหยมไปทำได้นะครับ ผม นะครับ บั้งทีๆนะครับ แล้วก็ นำมาทอดนะครับหมักเกลือทอดหรือจะแดดเดียวก็ได้นะครับ ได้หมด รับรองกินได้ทั้งก้างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ